สวัสดีครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA นะครับวันนี้ผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการครับเราออกอากาศทั้งภาพและเสียงหลายช่องทางนะครับและวันนี้วันเสาร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทยมาฟังหัวข้อข่าวกันครับรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเผยสงครามจะดำเนินต่อไปเท่าที่จำเป็น และมาฟังบทวิเคราะห์นะครับว่าความสัมพันธ์สหรัฐและจีนจะเป็นอย่างไรในบริบทการเลือกตั้งไต้หวันในสัปดาห์หน้า ดาราตลกและนักเดี่ยวไมโครโฟนโจคอยลั่นพร้อมเป็นพิธีกรงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 81 วันอาทิตย์นี้ และบริษัทผู้ผลิตสารหลอนประสาทรับเงินอัดฉีดถึง 100 ล้านดอลลาร์หวังได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับมารู้จักสุนัขพันธุ์ล่าสุดนะครับที่ได้รับการอนุมัติจากสมาคมผู้เพาะพันธุ์อเมริกัน เห็นว่ามีรอยยิ้มที่น่าจดจำครับและท้ายสุดนะครับอาจจะเป็นเรื่อง dark สักนิดนะครับผุดมิกกี้เมาส์เวอร์ชั่นฆาตกรหลังลิขสิทธิ์กับวอลต์ดิสนีย์สิ้นสุดลงทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA วันนี้ครับ คุณผู้ชมครับภารกิจหนึ่งนะครับของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับก็คือการเตรียมตัวเดินทางไปยังตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่
ครับ
4 แล้วใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธหลังจากเกิดเหตุการณ์สงครามอิสราเอลและฮามาส
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่4แล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองทั้งในแง่ที่มีความหวังแล้วก็ในแง่ที่น่ากังวลนะครับเมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเดินทางมีกำหนดไปถึงตะวันออกกลางในวันศุกร์มุ่งหารือแนวทางจัดการกาซาหลังสงครามส่วนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลประกาศแผนการรบแบบใหม่ซึ่งเผยว่าจะรบจนกว่าตัวประกันจะได้รับอิสระฮามาสถูกทำลายและภัยคุกคามถูกกำจัดครับ การเดินทางของบลิงเคนที่นับเป็นการเยือนตะวันออกกลางครั้งที่ 4 นับตั้งแต่การสู้รบเริ่มขึ้นเมื่อ 7 ตุลาคมมีประเด็นการพูดคุยที่จะรวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาและแนวทางบริหารจัดการพื้นที่ดังกล่าวหลังสงครามโดยในการเดินทางครั้งนี้จุดหมายปลายทางของบลิงเคนมีทั้งอิสราเอลเขตเวสต์แบงก์ตุรกีกรีซจอร์แดนกาตาร์สหรัฐเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียและอียิปต์ครับ โดยนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นมีชาวปาเลสไตน์จำนวนหลายแสนได้หนีภัยการสู้รบลงไปยังพื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาและจำเป็นต้องอาศัยอยู่อย่างยากลำบากโดยขาดการเข้าถึงอาหารน้ำดื่มที่สะอาดรวมถึงห้องสุขาที่ใช้งานได้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลประกาศแผนการใหม่เกี่ยวกับสงครามในกาซาซึ่งรวมถึงการเพิ่มการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในทางตอนเหนือแต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้จากรัฐบาลอิสราเอลโดยสำนักงานรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอัฟกาแลนระบุในแถลงการว่าในพื้นที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาเราจะเปลี่ยนผ่านไปสู่แนวทางการต่อสู้แบบใหม่ให้สอดคล้องกับความสำเร็จทางทหารภาคพื้นดินโดยการแล่นระบุว่ายุทธวิธีที่จะใช้มีทั้งการบุกเข้าค้นทำลายอุโมงค์เปิดการโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินรวมถึงปฏิบัติการ พิเศษทางทหารแต่ก็ยังระบุด้วยครับว่าอิสราเอลจะยังเดินหน้ากำจัดผู้นำฮามาสที่อยู่ทางตอนใต้ของกาซาซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผู้หนีภัยสงครามส่วนใหญ่มาอาศัยหลบอยู่ครับโดยใจความหนึ่งของแถลงการก็ระบุนะครับว่าการโจมตีจะดำเนินต่อไปตราบเท่าที่ยังเห็นว่ามีความจำเป็น ทั้งนี้ครับแผนการจากกระทรวงกลาโหมก็ระบุว่าสงครามจะดำเนินต่อไปจนกระทั่งตัวประกันที่ถูกจับไปในวันที่ 7 ตุลาคมได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดกลุ่มฮามาสถูกทำลายและภัยคุกคามทางทหารที่เหลือถูกกำจัด ในส่วนประเด็นการจัดการพื้นที่ฉนวนกาซาหลังสงครามนะครับแผนการก็ระบุว่าจะไม่มีพลเรือนอิสราเอลในฉนวนกาซาหลังลุล่วงเป้าหมายของสงครามแต่ทั้งนี้อิสราเอลจะยังมีสิทธิในการปฏิบัติหน้าที่ของตนในพื้นที่ดังกล่าวอยู่ถามว่าสหรัฐมีแนวทางของการปกครองพื้นที่ฉนวนกาซาอย่างไรนะฮะที่ผ่านมาก็เคยมีข้อเสนอให้รัฐบาลปาเลสไตน์ที่ปกครองพื้นที่เวสต์แบงก์อยู่นั้นมีบทบาทในการบริหารจัดการฉนวนกาซาครับคุณรัฐพล
ครับนี่ก็นับ 3 เดือนแล้วนะครับ เกิดขึ้นเริ่มต้น
ครับ
7 ตุลานะตอนนี้ 6 มกราคมนะครับ แล้วก็ถ้าถอดคำพูดของรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลนะที่ใช้คำว่าจะเข้าสู่แนวทางการต่อสู้แบบใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นการปรับยุทธวิธีในช่วงต้นจากการโจมตีทางอากาศมาสู่ภาคพื้นดินนะตอนนี้มีการใช้คำพูดเหมือนกันว่า สู่แนวทางการต่อสู้แบบใหม่ให้สอดคล้องกับความสำเร็จทางภาคพื้นดิน นี่ก็น่าจับตามองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อเข้าสู่จากเดือนที่ 3 สู่เดือนที่ 4 ครับเอาละครับอีกพิกัดหนึ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะฮะเพราะว่ามีหมุดหมายทางการเมืองที่สำคัญคุณเยี่ยมยุทธ
คืออะไรครับคุณรัฐพล
การเลือกตั้งในไต้หวันนะจะเกิดขึ้นวันที่ 13 มกราคม
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงหลาย ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้สหรัฐและจีนมีความอ่อนไหวด้านการทูตกันนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานเชิงวิเคราะห์คุณผู้ชม ที่ระบุว่าการเลือกตั้งของไต้หวันในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นสิ่งท้าทายต่อสหรัฐไม่ว่าพรรครัฐบาลหรือพรรคฝ่ายค้านไต้หวันจะชนะการเลือกตั้งมาฟังกันนะครับเขาบอกว่าหากรัฐบาลชนะในการเลือกตั้ง 13 มกราคม เหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ความตึงเครียดระหว่างจีนกับรัฐบาลกรุงวอชิงตันย่ำแย่ลงนะครับเพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันของไต้หวันเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์หลายครั้งที่มีการเพิ่มการกดดันจากจีนเรื่องการทหารทางช่องแคบไต้หวัน แต่ในทางกลับกันอีก scenario หนึ่งนะซึ่งถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านชนะนะครับเขาบอกว่าฉากทัศน์นี้เนี่ยก็อาจจะเกิดคำถามที่ไม่ง่ายต่อนโยบายกลาโหมของไต้หวันในอนาคตนะครับ
ครับ
ทางการปักกิ่งซึ่งอ้างว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตนเปรียบการเลือกตั้งของไต้หวันว่า เป็นการเลือกระหว่างสงครามและสันติภาพนี่ไปขนาดนั้นเลยนะครับ จีนแผ่นดินใหญ่นั้นเตือนว่าความพยายามใดๆที่จะผลักดันให้ไต้หวันเป็นอิสรภาพจากจีนนั้นหมายถึงการสร้างความขัดแย้งส่วนรัฐบาลไต้หวันก็ไม่ยอมรับคำอ้างของจีนเรื่องอธิปไตยเหนือเกาะแห่งนี้นะครับ ที่ผ่านมาคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
รัฐบาลอเมริกันมีท่าทีอย่างไรบ้าง เราเห็นรัฐบาลอเมริกันพยายามสานสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ระมัดระวังในเชิงคำพูดที่จะแสดงให้เห็นว่าสหรัฐนั้นไปแทรกแซงกระบวนการภายในของไต้หวันนะครับส่วนหนึ่งเราสามารถถอดคำพูดได้จากทูตนิโคลัสเบิร์นส์นะเป็นทูตสหรัฐประจำ ประเทศจีนบอกว่า
ครับ
เรามีการคาดการณ์และหวัง อย่างแรงกล้าว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในไต้หวันนั้นจะปราศจากการข่มขู่หรือบังคับหรือแทรกแซงจากฝ่ายใดๆนะครับ เขากล่าวได้ว่าสหรัฐนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องและจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนี้ ทางพรรคประชาธิปไตยหัวก้าวหน้าหรือว่า Democratic Progressive Party หรือว่า DPP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของไต้หวันซึ่งตอนนี้เนี่ยมีประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นผู้นำประเทศอยู่เนี่ยส่งรองประธานาธิบดี ไล่ชิงเต๋อหรือว่าวิลเลียมไลนะเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้นำไต้หวันในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
จีนมองนะครับว่าตัวแทนของพรรคนี้พรรค DPP เป็นบุคคลที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนของเยี่ยมยุทธ
อืม
และหากว่าวิลเลียมไลชนะการเลือกตั้งนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์นะครับว่ารัฐบาลปักกิ่งนั้นจะยกระดับแรงกดดันทางทหารต่อไต้หวันคืออย่างที่เราเห็นมาในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนะ แต่อีกด้านหนึ่งนะในฉากทัศน์ที่ตรงกันข้ามคือถ้าก๊กมินตั๋งซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันเนี่ย มีตัวแทนชื่อโหโย่อี โดยพรรคของ ผู้นี้เนี่ยชายผู้นี้เนี่ยต่อต้านอย่างหนักเรื่องการแยกตัวออกจากจีนนะครับ อย่างไรก็ตามทั้งพรรค DPP พรรครัฐบาลปัจจุบันและพรรคก๊กมินตั๋งพรรคฝ่ายค้านนั้นกล่าวเช่นเดียวกันนะว่าทั้งคู่เนี่ย มีความสามารถในการรักษาความสงบสุขของไต้หวันและจะเพิ่มความแข็งแกร่งทางกลาโหมให้กับกองทัพนะครับ รัฐบาลสหรัฐกล่าวว่าไม่สนับสนุนเอกราชของไต้หวันออกจากจีนนั่นคือเป็นนโยบายที่สหรัฐเนี่ยดำเนินมาอย่างต่อเนื่องแต่ประเด็นอ่อนไหวก็อาจจะเกิดขึ้นครับหากว่าตัวแทนพรรคก๊กมินตั๋งชนะการเลือกตั้งที่อาจจะเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าที่ผ่านมาครับสหรัฐเน้นการป้องปรามจีนด้วยการสนับสนุนด้านกลาโหมต่อไต้หวันส่วนพรรคก๊กมินตั๋งนั้นส่งเสริมสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นกับรัฐบาลปักกิ่งนั่นเองนะครับ อดีตทูตอย่างไม่เป็นทางการของสหรัฐประจำไต้หวันดักลาสพาวนะครับกล่าวว่าคำพูดจากปากเจ้าหน้าที่รัฐบาลอเมริกันระบุว่าพวกเขานั้นเป็นกลางแต่ถ้าดูภาษาท่าทางซึ่งถูกสะท้อนออกมาจากถ้อยแถลงเชิงนโยบายโดยรวมชี้นะครับว่าพวกเขานั้นสนับสนุน DPP ซึ่งรู้เป็นอย่างดีว่าเป็นอย่างไรมากกว่าก๊กมินตั๋งที่พวกเขาไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่นะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐบางรายบอกกับรอยเตอร์สว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวต่อการเพิ่มแรงกดดันทางทหารทางเศรษฐกิจและทางการทูตจากจีนต่อไต้หวันไม่ว่าพรรคใดจะชนะ แต่มีนักวิชาการผู้หนึ่งนะครับชื่อ Karis Templeman จากสถาบัน Hoover Institute ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดของสหรัฐกล่าวครับว่า หากตัวแทนพรรคก๊กมินตั๋งชนะการเลือกตั้งผลดังกล่าวนั้นอาจจะช่วยสร้างเสถียรภาพต่อความสัมพันธ์ไต้หวันและจีนและลดระดับภัยคุกคามระยะสั้นรวมทั้งซื้อเวลาให้กับการปฏิรูปด้านกลาโหมของไต้หวันอีกด้วยครับคุณผู้ชม เอาละครับ เรียกว่าเป็นข่าวเปิดรายการวันนี้ที่เป็นข่าวหนักนะครับแต่ข่าวของวงการบันเทิงที่น่าสนใจก็มีไม่น้อยนะครับเริ่มที่ Golden Globe เลยดีกว่าคุณเยี่ยมยุทธ
ครับอันนี้ก็หนักในแง่ของการแข่งขันนะครับคุณรัตพลก็วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับที่จะมีการประกาศรางวัล Golden Globe หรือลูกโลกทองคำครั้งที่ 81 ครับแล้วก็นอกจากการจับตามองว่าใครจะได้รางวัลอะไรภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้รางวัลเนี่ย
ครับ
ก็อีกเรื่องนึงก็คือใครจะได้เป็นพิธีกรดำเนินรายการอันทรงเกียรตินี้และในปีนี้คนที่ได้รับเกียรตินี้คือดาราตลกเชื้อสายฟิลิปปินส์อเมริกันโจคอยครับ ดาราตลกและนักเดี่ยวไมโครโฟนชื่อดังเล่านะครับว่าเขาติดตามการมอบรางวัลใหญ่ๆของโลกบันเทิงนี้มาตั้งแต่เด็กและวันอาทิตย์นี้จะเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาที่หวังว่าตัวเขาจะทิ้งความทรงจำดีๆเอาไว้หลังจากเวทีนี้ประสบกับเรื่องอื้อฉาวในปีก่อนๆ โดยคอยก็กล่าวนะครับว่าฉันรู้ดีว่าจะมีเด็กๆมาดู The Globes The Globes ก็เป็นชื่อเรียกของ The Golden Globes หรือรางวัลลูกโลกทองคำนะครับแล้วก็กล่าวว่าพอพวกเขาได้ดูก็อยากให้เขาได้พูดว่ามันเป็นไปได้นะฉันสามารถเป็นแบบนั้นได้มันไม่ได้มีแค่2หรือ3สีที่อยู่ในถาดสีแต่ว่ามีทุกสีอยู่ในนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่สวยงามอันนี้คือสิ่งที่คอยกล่าวนะครับ
ครับ อันนี้น่าจะหมายถึงตัวเลือกของการเป็นพิธีกรหรือเปล่าว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเชื้อชาติใดแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นเครื่องสะท้อนของความหลากหลายทางวัฒนธรรมเชื้อชาติสีผิวในอเมริกา
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าคอยเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรที่เป็นเอเชียนอเมริกันคนที่2นะครับที่ได้เป็นพิธีกรรางวัลลูกโลกทองคำต่อจากแซนดราโอที่เป็นพิธีกรในปี 2019 ซึ่งตัวเขาก็กล่าวกับสื่อนะครับหมายถึงคุณคอยเนี่ยก็กล่าวกับสื่อว่าอยากจะให้ตัวเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเช่นกันนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้เราไปดูเรื่องฉาวในอดีตของเวทีลูกโลกทองคำนะครับที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2021 นะฮะที่สื่อ Los Angeles Times รายงานว่าในคณะกรรมการมอบรางวัลลูกโลกทองคำที่ประกอบด้วยสื่อต่างชาติจำนวน 87 คนไม่มีคนผิวดำเลยก็เลยส่งผลให้ต้องมีการรื้อคณะกรรมการใหม่ นะครับ ทั้งนี้พอคอยเนี่ยได้เป็นพิธีกรเนี่ยเขาก็กล่าวนะว่าเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะใช้อารมณ์ขันที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาในเวทีลูกโลกทองคำครั้งนี้แล้วก็ระบุว่าอยากมั่นใจว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็จะล้อเลียนตัวเองนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าฉันทำแบบนั้นได้ฉันก็จะล้อคนอื่นด้วยนี่ก็เป็นเสน่ห์ของพิธีกรรายการมอบรางวัลของโลกบันเทิงของอเมริกาที่จะมีเรื่องของการสอดแทรกลวดลายเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
โดยในปีนี้ครับคุณรัตพลลูกโลกทองคำจะถูกมอบโดยคนบันเทิงระดับแถวหน้าอย่างคับคั่งนะครับอย่างเช่นมิเชลโยผู้ได้รับรางวัลเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อจะเป็นผู้เชิญรางวัลเนาะครับ
ใช่ครับใช่ครับวิลเฟอร์เรลนะฮะแองเจล่าแบสเซตแล้วก็อแมนดาซีฟรีดนะครับในตัวอย่างสำหรับบุคคลและผลงานที่เข้าชิงก็หลายเรื่องเราเคยมีรายงานมาแล้วยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ที่มีชื่อเข้าชิงถึง9รางวัล
ฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็นักแสดงอย่างมาโก้ร็อบบี้แล้วก็ไรอันกอสลิงเนี่ยเข้าชิงรางวัลสาขาดาราสมทบนะฮะส่วนที่ขับเคี่ยวกันมาเลยก็คือออปเพนไฮเมอร์นะครับอันนี้ก็ถูกใช้เป็นมีมในโลกออนไลน์คู่กันนะหลายคนอาจจะเห็น
ใช่
<laughs> ไปดูบาร์บี้ต้องอะไรนะครับไปกับผู้หญิงหรือเปล่านะครับส่วนออปเพนไฮเมอร์ต้องดูฟิสิกส์ก่อนอะไรประมาณนี้ก็ออปเพนไฮเมอร์ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง8รางวัลครับโดยในส่วนนักแสดงก็ได้เข้าชิงถึง3คนในหมวดของรางวัลสำหรับผลงานทางโทรทัศน์ก็เป็นเรื่องของซีรีส์ว่าด้วยการเชือดเฉือนช่วงชิงอำนาจในตระกูลสื่ออย่าง Succession อันนี้ผมกับพี่ก็เคยดูนะครับก็เชือดเฉือนหัวใจได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดถึง9รางวัล
ครับ
ซึ่งรวมถึงรางวัลในสาขาการแสดงของนักแสดงหลักทั้ง4คนด้วยครับ ทีนี้ผู้ชมนะครับที่อยากจะชมพิธีกรรมประกาศรางวัลลูกโลกทองคำถามว่าจะดูได้ที่ไหนดูกี่โมงนะครับ
ครับ
พิธีก็จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาแปซิฟิกในช่อง CBS และ Paramount Plus สำหรับผู้ใช้งานที่สมัครติดตามแบบ Showtime Subscription ครับ
อืมครับก็น่าสนใจมากน่าจะเริ่มต้นด้วยงานพรมแดงเช่นเคยนะครับ
ครับ
ก็น่าสนใจติดตามแต่ยอมรับนะว่าพอหลังโควิดในพฤติกรรมการเสพสื่อบันเทิงหนังหรือว่าซีรีส์ของผมเนี่ย แตกต่างไปจากเดิมมากไม่รู้คุณยิมดูไปแล้วคือจากเดิมเนี่ยเราจะกระตือรือร้นไปลงหนังแต่พอโควิดมันทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมไปก็รอดูสตรีมมิ่งจากที่บ้านแล้วแน่นอนว่าอรรถรสมันจะไม่เหมือนกับเข้าไปในโรงหนังนะ
เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อจริงด้วย ใช่ครับใช่
ก็ทำให้เอาจริงๆก็คือว่าไม่ได้เสพสื่อบันเทิงตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นอกจากจะใหญ่จริงๆอย่างบาร์บี้หรือออปเพนไฮเมอร์ที่แบบทำให้แบ่งโลกเป็นสองโลกนะแฟนขาบาร์บี้กับแฟนขาออปเพนไฮเมอร์อย่างที่คุณเยี่ยมยุทธบอกอ่ะ
อืม ใช่ผมรู้สึกว่าจอแก้วกับจอเงินในยุคหลังโควิดนี่เป็นอะไรที่สัดส่วนนี้ค่อนข้างจะอาจจะไล่ตามกันทันแล้วก็ได้ในแง่ของการที่คนหันมาดูความบันเทิงกันผ่านมือถือหรือผ่านช่องทางที่บ้านกันมากขึ้นครับ
ใช่ ครับเอาละครับก็เป็นช่วงแรกของรายการสุดสัปดาห์กับ VOA เท่านั้นนะฮะพักสักครู่เดียวครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ครับท่านที่สนใจอยากจะติดตาม VOA ไทยนะครับตามเราได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำ Live Streaming อยู่เช่นเดียวกับทางเว็บไซต์ของเรา voathai.com นะครับและยังรับข่าวสารเพิ่มเติมได้ทั้งช่องทาง IG แล้วก็แพลตฟอร์ม X รวมทั้ง Spotify นะครับเอาละครับข่าวที่อยากจะมาคุยวันนี้อาจจะเป็นข่าวที่อาจจะเป็นข่าวชายขอบนิดนึงแต่ว่า คนจำนวนหนึ่งแหละก็หวังนะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีแรงสนับสนุนนะแล้วก็คนจำนวนนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยถึงกับลงเงินนับหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของสารหลอนประสาทคุณยมยุทธ
ครับ
บริษัทบริษัทหนึ่งที่เป็นแนวหน้าเรื่องความพยายามที่จะให้มีการทำให้สารหลอนประสาทเป็นสิ่งถูกกฎหมายในสหรัฐนั้นได้รับเงินอัดฉีดถึง100ล้านดอลลาร์ครับคุณผู้ชมแล้วก็เตรียมยกเครื่องการบริหารจัดการนี่เป็นรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับของบริษัท Maps Public Benefit Corp นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มีสมาชิกเป็นบุคคลทรงอิทธิพลจำนวนมากนะครับบริษัท Maps นั้นซึ่งสนับสนุนการใช้สารมีฤทธิ์หลอนประสาทหรือว่า Psychedelics ตั้งแต่เมื่อทศวรรษที่ 80 นะครับจะเปลี่ยนชื่อเป็น Lykos Therapeutics ตามข้อมูลจากแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์นะครับบริษัทนี้นะครับเป็นกิจการเพื่อผลกำไรแต่อยู่ในเครือเดียวกับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ชื่อ Multidisciplinary Association for Psychedelic Studies นะครับซึ่งสื่อถึงการศึกษาสารหลอนประสาทด้วยศาสตร์หลายแขนงนะครับ การลงทุนเพิ่มขึ้นเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับมีองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอีกแห่งหนึ่งชื่อ Helena เป็นแกนนำซึ่งองค์กรนี้คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ถูกก่อตั้งโดยอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยเยลเฮนรี่อัลคัสวัย 28 ปีที่เรียนแต่ไม่จบจากมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งสหรัฐแห่งนี้นะครับ สมาชิกของกลุ่มเฮเลนานั้นประกอบด้วยมีชื่อ VIP เพียบเลยนะครับอดีตผู้อำนวยการ CIA 2 คนซึ่งก็คือจอห์น เบรนแนนและเจมส์วูซี่รวมทั้งอภิมหาเศรษฐีนักลงทุนเคนกริฟฟินนอกจากนั้นแล้วยังมีเบียทริสฟินผู้อำนวยการ บริหารขององค์กร International Campaign to Abolish Nuclear Weapons นะครับ สัดส่วนของเงินลงทุน100ล้านดอลลาร์นั้นมีส่วนหนึ่งที่เป็นตั๋วสัญญาเงินกู้เดิมขณะที่โฆษกของบริษัทนั้นไม่ได้บอกนะครับว่ามูลค่าเงินลงทุนที่เป็นเงินใหม่นั้นอยู่ที่เท่าใดนะครับบลูมเบิร์กรายงานว่าเงินทุนก้อนนี้น่าจะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมที่กำลังเกิดขึ้นในธุรกิจที่เกี่ยวกับสารหลอนประสาทหรือ psychedelics โดยที่ผ่านมาสารเหล่านี้อย่างเช่น LSD MDMA และซิโลไซบินไม่ประสบความสำเร็จคุณเยี่ยมยุทธในการขออนุมัติจากอย.สหรัฐนะครับ
ครับ
แม้ว่าสารเหล่านี้เนี่ยจะถูกซื้อขายได้แต่ในตลาดมืดในอเมริกานะครับแต่บางรัฐในสหรัฐนั้นเริ่มลดโทษอาญาต่อการใช้สารหลอนประสาทแล้วก็เริ่มพิจารณาความเป็นไปได้ทางกฎหมายสำหรับการใช้ บางชนิดด้วยวัตถุประสงค์ใดบ้างนะครับโดยผู้สนับสนุนเชื่อนะครับว่าสารหลอนประสาทนั้นสามารถนำไปใช้บำบัดความผิดปกติทางจิตที่เกิดจากความเครียดรุนแรงอย่างเช่น post traumatic stress disorder หรือว่า PTSD ได้นะครับ เอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของวงการแพทย์วงการการลงทุนในเรียกว่าธุรกิจชายขอบนะครับ
ครับ
วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันก่อนที่จะไปฟังเรื่องน้องหมาพันธุ์ใหม่ <laughs> ที่ได้รับการอนุมัติจากผู้เพาะพันธุ์สหรัฐนะครับวันนี้หุ้นของอเมริกานะครับอยู่ในแดนบวกนะครับดาวโจนส์นั้นปิดบวก 25.77 จุดครับมาอยู่ที่ 37,466.11 ขณะที่ S&P บวก 8.56 จุดมาอยู่ที่ 4,697.24 NASDAQ เพิ่มขึ้น 13.77 จุดมาอยู่ที่ 14,524.07 นะครับราคาทองคำบวก 0.12% มาอยู่ที่ 2,052 ดอลลาร์กับอีก 50 เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่ 1 ดอลลาร์แลกได้ 34 บาทกับอีก 72 สตางค์ครับ เอาละเกริ่นไว้นะตั้งแต่ต้นรายการแล้วบอกว่าเราจะมาทำความรู้จักกับสุนัข ก็ไม่ใช่พันธุ์ใหม่นี่เป็นพันธุ์เก่าแก่แต่ว่าเป็นพันธุ์ล่าสุดที่เขาว่าได้รับการยอมรับจากองค์กรที่สำคัญในอเมริกานะครับ
อืม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมในวันพุธที่ผ่านมานะครับสมาคมผู้เพาะพันธุ์สุนัขอเมริกันหรือว่า American Kennel Club นะครับก็ได้ อนุมัติสุนัขสายพันธุ์ Lancashire Heeler ให้สามารถร่วมแข่งขันในการประกวดสุนัขหลายพันรายการซึ่งรวมถึงรายการระดับเพชรอย่าง Westminster Kennel Club นะครับ Lancashire Heeler นะฮะเป็นสุนัขที่มีขนาดสันทัดนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวานอกจากนั้นแล้วหลายคนบอกว่าน้องตัวนี้เนี่ยเป็นที่น่าจดจำจากรอยยิ้มคุณยมยุทธ
อืมพอเห็นลายแล้วจำได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับด้วยความที่มีลำตัวยาวและขนสั้นนะครับ Lancashire Heeler จึงเปรียบได้กับสุนัขพันธุ์คอกี้ที่ตัวเล็กลงมานะครับโดยมีความสูงจากเท้าถึงหัวไหล่เนี่ยประมาณ1ฟุตนะหรือว่า30เซนติเมตรน้ำหนักสูงสุดตามมาตรฐานพันธุ์นั้นอยู่ที่ 7.7 กิโลกรัมนะครับในอดีตนะครับ Lancashire Heeler หรือเรียกสั้นๆว่า Heeler ช่วยเกษตรกรต้อนปศุสัตว์ในฟาร์มได้นะครับแล้วก็ยังช่วยไล่หนูส่วนในปัจจุบันนั้นหมาพันธุ์นี้นั้นใช้ในหลากหลายกีฬาของสุนัขหลายประเภทนะครับ คำอธิบายนิสัยของ Lancashire Heeler ตามมาตรฐานฉบับทางการบอกนะว่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่กล้าหาญ ดูมีความสุขและผูกพันกับเจ้าของอย่างยิ่งนะครับและเมื่อเจ้าตูบพันธุ์นี้ขยับริมฝีปากเข้ามาใกล้หู บรรดาเจ้าของมองว่าเจ้าฮีเลอร์นั้นกำลังส่งยิ้มมาให้คุณเยี่ยมยุทธ
เออน่ารักทีเดียวเชียว
ครับ ส่วน ผู้เพาะพันธุ์นะครับจากรัฐเนบราสกาซึ่งเป็นประธานสมาคมผู้เพาะพันธุ์พันธุ์นี้เนี่ยชื่อคุณเชอริล แบรดเบอรี่นะครับบอกว่าสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยสามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายตั้งแต่ดมกลิ่นซึ่งเป็นงานนะไม่ใช่ดมกลิ่นแบบสูดหายใจแล้วก็ได้กลิ่นไม่ใช่อย่างนั้นนะคือดมกลิ่น
อืม ล่าสัตว์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไปจนถึงการแข่งขันความปราดเปรียวนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะเธอเน้นนะว่าเพื่อนสีขาพันธุ์นี้เนี่ยจะเลี้ยงให้ดีเนี่ยเหมือนกับต้องมอบหมายภารกิจเป็นหมาทำงานเป็นหมาขยันนะครับต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ครับ อืม
เจ้าฮีเลอร์เนี่ยมีต้นกำเนิดจากอังกฤษนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เหลืออยู่น้อยในถิ่นฐานเดิมของพวกมันนะครับสมาคมผู้เพาะพันธุ์สุนัขอังกฤษจดทะเบียนสุนัขพันธุ์แลงคาเชียร์ฮีเลอร์เฉลี่ย121ตัวต่อปีเท่านั้นนะครับขณะที่ American Kennel Club ระบุว่าทั่วโลกมีน้องหมาชนิดนี้อยู่แค่ 5,000 ตัวเท่านั้นถ้าคุณเทียบกับหมาสุดฮิตอย่าง
โอ้
Golden Retriever เนี่ยมีเป็นหลายล้านตัวนะตัวนี้มี 5,000 เท่านั้นเองนะครับปัจจุบัน American Kennel Club นั้นประกาศอนุมัติสุนัขไปแล้ว 201 พันซึ่งหมายความว่า Lancashire Heeler มีสิทธิ์ชิงถ้วยรางวัลสูงสุดอย่าง Best in Show จากงานประกวดอย่างงาน Westminster Lake สนามอื่นๆแข่งกับเพื่อนๆอีก 200 พันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
อืม
เอาละครับ ข่าวท้ายรายการวันนี้นะครับเจ้าฮีเลอร์บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ พวกเธอทำได้คือการไล่ล่าหนูนะครับแต่ว่าถ้าเจอหนูของคุณเยี่ยมยุทธวันนี้แล้วก็ผมว่าเจ้าฮีเลอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ถูกไล่มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหนูที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้คุณรัตพลก็คือเจ้าหนูมิกกี้เมาส์นะครับคนฟังคนชมอาจจะงงว่าแล้วมันจะไปล่าน้องแลงคาเชียร์ฮิลเลอร์ได้ยังไงนะฮะแต่
อืม
มิกกี้เมาส์ในเวอร์ชั่นที่เป็นต้นฉบับของวอลต์ดิสนีย์เมื่อปี 1928 ที่ปัจจุบันเนี่ยหมดลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็ชะตากรรมพลิกผันนะครับตอนนี้มารับบทเป็นฆาตกรในหนังสยองขวัญที่กำลังจะฉายในปีนี้ครับ
ครับ
ก็ในวันที่ 1 มกราคม 2024 นะครับมิกกี้เมาส์ในแบบฉบับที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Steamboat Willie ซึ่งออกฉายเมื่อปี 1928 นะฮะ ก็ได้กลายเป็นสิทธิการใช้งานให้กับสาธารณะหลังจากมีอายุครบ 95 ปี อันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายสหรัฐนะครับ และ 1 วันถัดมาคุณรัตพล ตัวอย่างภาพยนตร์สยองขวัญที่ชื่อว่า Mickey's Mouse Trap อันนี้ต้องอ่านอย่างละเอียดนะครับ ก็ถูกเผยแพร่โดยมีเจ้าหนูขาวดำนะครับ เปลี่ยนจากบทบาทสุดน่ารักน่าเอ็นดู
ครับ
มาเป็นฆาตกรถือมีดที่ตามพล็อตเรื่องก็คือวางแผนสังหารกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเฉลิมฉลองวันเกิดในสวนสนุก โดยเจมี่ไบลี่ผู้กำกับ Mickey's Mousetrap กล่าวกับรอยเตอร์ว่าพวกเขาต้องการนำตัวการ์ตูนที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนนะครับมาทำในสิ่งที่สนุกสนุกแบบที่ดิสนีย์จะไม่มีวันทำ และพวกเขาก็บอกว่าจะใช้ตัวละครอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ละเมิดกฎด้านลิขสิทธิ์โดยจะเรียกตัวละครดังกล่าวว่า Steamboat Willie ตลอดทั้งเรื่องนะครับไม่ว่าเราจะมองยังไงถึงจะเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์ยังไงนะครับ ในหนังเรื่องนั้นก็จะเรียกว่า Steamboat Willie นะครับ
Steamboat Willie เนี่ยเป็นชื่อหนังสั้นที่ Walt Disney เนี่ยทำขึ้นเมื่อปี 1928 นะก็คือ 95 ปีที่แล้วถ้านับปี 2023 นะดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็น จุดที่ทำให้เนี่ย คนที่หมดลิขสิทธิ์นะแล้วก็เขาเอาชื่อ Steamboat Willie เนี่ยมาใช้คุณยมยุน
ครับผม ใช่ผมเคยได้ยินเรื่องลิขสิทธิ์ที่เมื่อเวลาผ่านไปถึงจุดหนึ่งแล้วจะถูกเปิดเผยให้สาธารณะเข้าถึงได้เนี่ย ในเรื่องอื่นเหมือนกันอย่างเช่นงานหนังสือหรืองานเขียนที่ผ่านไปหลายๆปีอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง แต่ว่าในเรื่องของตัวการ์ตูนครับคุณรัตพล มิกกี้เมาส์แบบ Steamboat Willie ไม่ใช่ตัวแรกนะครับที่ชะตากรรมพลิกผันต้องมารับบทฆาตกร
อืม
แต่ว่าในปี 2023 เนี่ยเจ้าวินนี่เดอะพูนะครับหรือที่คนไทยเรียกว่าหมีพูก็หมดลิขสิทธิ์ลงนะครับแล้วก็ต่อมาก็ไปปรากฏตัวในหนังสยองขวัญที่ชื่อว่า
ครับ
Winnie the Pooh Blood and Honey นะฮะหรือว่าเลือดและน้ำผึ้งนะครับฟังดูเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีหนังเรื่องนี้ครับผม ทั้งนี้ครับตลอด 90 ปีที่ผ่านมาสวนสนุกใน ธีมดิสนีย์ก็ผุดขึ้นมาทั่วโลกนะครับแล้วก็แน่นอนว่า มิกกี้เมาส์ที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์วอลต์ดิสนีย์เนี่ยก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเช่นกันแล้วก็ถูกนำไปอยู่ในสินค้าหลายประเภทนะครับเราเห็นอยู่แล้วในการ์ตูนในแอนิเมชันในเกมนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังเห็นในส่วนของเสื้อผ้าเครื่องใช้ไปจนถึงอาหารนะครับ อย่างไรก็ตามครับมิกกี้เมาส์ในแบบฉบับสมัยใหม่นะครับที่เราเห็นกันเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่ายังคงได้รับการคุ้มครองในทางลิขสิทธิ์อยู่ก็คือไม่สามารถเอาไปใช้ตะพึดตะพือได้นะครับและทางบริษัท
ครับ
Walt Disney ก็ประกาศว่าจะปกป้องสิทธิ์ของตนอย่างเข้มแข็งครับ
ครับยังไงก็ ยังล้างภาพในหัวไม่ได้นะว่ามิกกี้เมาส์เนี่ยน่ารัก
ใช่ครับ
เพราะว่าเราโตมากับสิ่งเหล่านี้นะ อย่างดูการ์ตูนของผลิตภัณฑ์มิกกี้เมาส์เนี่ยอย่างที่คุณยิมยุทธบอกมีตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะ
ใช่ครับ
อาหารแบบอยู่ในรูปกล่องอาหารอะไรต่างๆก็มีแต่ว่าน่าสนใจมากเลยที่พอลิขสิทธิ์หมดเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ก็แทรกเข้ามาแล้วว่าเราทำอะไรได้กับวัตถุดิบนี้ได้บ้างใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อประมาณเมื่อวานครับผมเพิ่งดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เห็นในอย่างเพจของสำนักพิมพ์ขายหัวเราะมหาสนุกอะไรเงี้ยเขาก็เอามิกกี้เมาส์ไปใช้เหมือนกันในตัว
ครับ
Steamboat Willie ที่เพิ่งหมดลิขสิทธิ์ไปนะครับ
เรียกได้ว่าทาง ทางผู้วาดการ์ตูนไทยเนี่ยก็ไม่ได้พลาดโอกาสนี้นะฮะเรียกว่าตามทันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ แต่เรียกว่าภาพจำของมิกกี้เมาส์เนี่ยก็อาจจะถูกปกป้องไปด้วยความทรงจำในวัยเด็กของพวกเรานะครับส่วนชะตากรรมและภาพจำของมิกกี้เมาส์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องที่พวกเราน่าติดตามดูเหมือนกัน
ครับเอาละครับก็ให้เป็นประโยคปิดวันนี้แล้วกันนะครับเอาละครับก็เป็นรายการสุดสัปดาห์กับ
ครับ
VOA ของเรานะครับผมรัฐพล อ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐ